ครับสวัสดีครับสำหรับ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ เปิดเติมน้ำมันเกียร์ตรงไหนครับเปิดข้างๆนะเห็นคอไหมครับ เปิดข้างๆตัวนี้ก็จะมี ตัวกระปุกไว้เติมจากแต่ต้องต้องใส่ท่อมาจากด้านบนนะครับ แล้วก็ถอดตัวฝาหน้าตัวนี้นะครับ เพื่อถอดกรองนะครับ ตอกใช้ไขควงตอกเอานะครับ เดี๋ยว ตัวนี้ก็เบอร์สิบนะครับ สิบ สอง สี่หกตัวนะครับก็เปิดฝาออกมาเลยไปดูกันครับ เริ่มจากถอดฝาข้างหน้าก่อนนะครับ เอ้ยหนูตกไปข้างล่างแล้วระวังหน่อยนะครับ <laughs> นี่ถือกล้อง ข้างหนึ่งนะครับ ก็มีบล็อกไฟฟ้าก็ยิงไปเลยนะครับนี่ผมคลายไปแล้ว นี่เหลือหนึ่งตัวเดี๋ยวขอจับลงก่อนสักครู่ นะครับก็ถอดมันหมดแล้วจุ๊บนี่ นี่ก็เราก็จะตอกกรอง ตัวนี้นะครับ การเปลี่ยนนะครับ ถอดกรองแล้วก็ ตัวจุดเติมน้ำมันเกียร์ก็อยู่ข้างบนนู้นเดี๋ยวถอดฝาก่อนนะครับ ก็จะขึ้นไปด้านบนก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดนะครับ อันนี้ผมจะเหลือไว้ ตัวข้างหน้าอันหนึ่งนะครับเพื่อว่า เราจะได้ไม่ต้องถอดหมุนหมุนฝานี่ขึ้นออกมาเลยนะอ่ะก็เหลือตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้คลายไว้เฉยๆนะครับ ก็จะหมุนมาอย่างนี้ชีบ เนี่ยมันมันจะชนตัวนี้พอดีนะครับ นี่ครับกระปุก เติมนะครับทำความสะอาดแล้วค่อยเปิด จุกนะครับ เดี๋ยวครับเมื่อกี้ก็ถอดเสร็จแล้วนะครับก็ก่อนเติมนะครับก่อนเติมอย่าลืมนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะรั่วทิ้งนะครับ ใส่ ปลั๊กถ่ายเข้าไปคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะรั่วน้ำมันใหม่จะหายหมดนะครับเสียเงิน เช็คเช็คดูให้ ดีก่อนนะครับค่อยทำการเติมนะครับ โอเคครับจากนั้นก็ทำการขันให้แน่น ด้วยประเจเบอร์สิบเก้านะครับ สั่นๆหน่อยนะ ก็ขันแน่นแล้วครับ แล้วก็ เปลี่ยนกรองนะครับครับจากนั้นเรามาถอด กรอง เกียร์กันนะครับ ใช้โซ่ นี่เปลี่ยนทุกๆปีนะครับ น้ำมันเกียร์นะครับ เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนใส่ก็ชโลมก่อนนะครับ เปลี่ยนกรองเกียร์เสร็จก็เปลี่ยนกรอง เอส เอส ที นะครับ ในขั้นตอนนี้ก็
มีน้ำมัน
น้ำมันจะเลอะหน่อยนะครับไม่เป็นไรใส่แล้วค่อยเช็ดทีหลัง แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเร็วๆเลยเร็วๆ นั่นแหละ โอเคเรียบร้อยครับจากนั้นเราเช็ดทำความสะอาดคราบน้ำมันเสร็จแล้วเราใส่กรองไปได้เลยครับ จากนั้นก็ใช้ไขควงตอกให้แน่น ตอกตรงนี้ ตอกนิดเดียวนะครับมันก็แน่นแล้วนะครับ ก็ นี่ครับนิดเดียว ก็แน่นแล้ว จากนั้นก็ไปทำความสะอาดจุดเติม น้ำมันเกียร์นะครับนี่นะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ เอาอะไรมา จะหาพวกกรวยอะไรมาเติมครับต่อขึ้นมานะครับ อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ เติมนะครับ ครับนี่ก็เติมเสร็จแล้วนะครับ ก็ตอนเติมทุลักทุเลหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับพอเวลาเราสตาร์ทสตาร์ทเครื่องนะครับมันจะไล่ลมพอไล่ลมไปสักพักมันก็จะลงประมาณนี้ ก็จะพอดีนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนการ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับก็เติมเสร็จแล้วก็ปิด ฝาครอบไว้ดังเดิมนะครับ โอเคครับก็จบ การ เติมน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า โอเคครับผม